เดี๋ยวเรามาอยู่กันอีกคลิปนะครับ กับทีมงานเสี่ยสนทุนเยอะหรือเสี่ยคริสดินวนะฮะ ขนดินจุกๆครับเที่ยวสุดท้ายนี่ ใครได้ดินไปเทนี่ก็ สุดคุ้มนะครับ โอ้ทอทงสายล้างรถอย่างสวยอ่ะแถมให้ครับ ครึ่งปุงกี ไปเลยเลยพี่ เอ๊ะเสียงเหมือนซีรีส์มากเลยคันนี้ คันขาวนะเสียงเหมือนมาก เสียงท่อนะ เอาแล้ว สองรอบแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ครับน่าจะหัวมันยาว น่าจะวิ่งเพิ่งวิ่งนะครับตอนเย็นเพราะสระเพิ่งเสร็จ วันนี้ว่างครับ โอ้อากาศดีนะครับถ้าฝนไม่ตกพอดีครับพรุ่งนี้งานไถนี่ สบายสบายชิวๆได้เลย ฝนตกนี่ไกลงองอีกแล้วครับ ภาวนาให้คืนนี้นี่ผ่านไปก่อนนะฮะ ทำงานแบบสบายๆ จัดไปครับผม พอ ดูสิ พ้นไหมเนี่ยลูกพี่ไอ้ยะ รอบเดียวพ้นเลย น่าจะครบทุกคันแล้วครับมาแล้ว จานน่าจะเดินไปแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไปแค่นี้นะครับ